วันสงกรานต์ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วเชื่อว่าหลายคนคงกำลังตั้งตารอเทศกาลนี้ เพราะนอกจากจะได้เล่นน้ำให้ชุ่มฉ่ำกันแล้วยังได้งัดแฟชั่นสงกรานต์เลิศๆมาประชันกัน ที่ For Girl Zone 3 ภายในตลาดค้าส่งค้าปลีกยูพาร์คอุบลราชธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ใกล้ถึงช่วงวันสงกรานต์ทางร้านได้นำเสื้อผ้าแฟชั่นใส่เที่ยวเล่นน้ำในช่วงวันสงกรานต์มาจำหน่าย ในแบบแต่งตัวเล่นน้ำให้ซาบซ่าสดใสแซ่บๆรับร้อนไม่กลัวเปียก ที่มีทั้งเสื้อกล้ามพร้อมบราติดกัน ตัวเสื้อกล้ามดีไซน์ให้เหมือนเสื้อเปียกอยู่แล้ว เสื้อคล้องคอผูกใต้อกโชว์แผ่นหลัง เสื้อคลุมพลาสติกแจมเกาะอกหรือยกทรงเข้ากับเสื้อตะข่ายสีเดียวกัน แฟชั่นแซ่บๆ พร้อมโดนสาดน้ำ เสื้อมัดย้อมที่มีทั้งสีรุ้งและสีสันสดใสสะดุดตา กางเกงลายดอกสีแซ่บสุดเจ็บ หรือแม้กระทั่งชุดทองกวาว ลายดอกย้อนยุคก็มี และยังมีมากมายหลากหลายแบบ นางศรีไพรใจศิลป์พนักงานร้าน For Girl บอกว่า ช่วงนี้เริ่มมีความคึกคักเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีลูกค้าแวะเข้ามาดูสินค้าอยู่เรื่อยๆ ตลอดทั้งวัน โดยลูกค้าจะนิยมซื้อเสื้อผ้าที่มีสีสันสดใสและลายดอกไม้ต่างๆ เพื่อที่จะแต่งตัวให้มีสีสันสดใส แฟชั่นเลิศๆมาประชันกัน ใส่เล่นน้ำในช่วงวันสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึง ในส่วนของราคาเริ่มต้นตั้งแต่ราคา 100 บาทจนถึง 400 บาท ถ้าซื้อ 6 ตัวขึ้นไป ก็จะได้ในราคาขายส่ง ร้านจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลาประมาณ 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0848326523
นางเด้อค่ะมื้อนี้เฮาอยู่ฮ้านฟอเกอค่ะโซน3อยู่ปากอุบลนะคะเชิญพี่ๆน้องๆมาเลือกซื้อเสื้อสงกรานต์เด้อค่ะ
ครับ
มีหลากหลายรูปแบบจ้ะฟอเกอร์ แล้วก็มีเสื้อลูกไม้นำนะคะร้านนี้ เชิญพี่น้องชาวอุบลมาเลือกซื้อเลือกหาได้นะคะแฟชั่นก็เป็นพวกเสื้อตะข่ายค่ะ
ครับ
เป็นชุดเป็นแซ็กก็มีจ้ะเป็นกระโปรง สีสันสดใสก็มีค่ะ เสื้อสงกรานต์ก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ ผู้หญิงผู้ชายมีจ้ะ เสื้อลูกไม้ก็มีค่ะ
อืม อาอะฮะ
ก็มีตั้งแต่100ขึ้นไปค่ะ100กว่า200กว่า300กว่าก็มีค่ะเสื้อสงกรานต์มีหลายราคาค่ะสินค้าต้องมาดูที่ร้านเองนะคะขายส่งก็6โตขึ้นไปแม่นบ่คะ6โตขึ้นไปค่ะพี่ค่ะคิดราคาส่งให้จ้ะ
อืม อา
มีราคาส่งราคาปลีกหน้าร้านมีจ้ะ
อืม
เป็นที่นิยมช่วงนี้ก็เป็นพวกสีสันสดใสนะคะพวกเสื้อสีสดๆพวกลายดอกลายนี่ค่ะใกล้เทศกาลก็สิมาเน้นพวกเสื้อลายดอกลายสงกรานต์จังซี้นะคะ
อืม อืม
คันเป็นปีก่อนก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะจะมาดีช่วงใกล้ๆเทศกาล
อืม
ช่วงหลังๆไปก็อาจจะเงียบๆลงตามสถานการณ์นะคะ